จากนั้นไอสารจับใบของเราเป็น surfactant กลุ่มของ ionic กับ anionic แล้วมาตัว motivate กันกับวัตถุดิบซิลิโคน ซึ่งซิลิโคนก็ยังไม่พอ เราก็ยังมีวัตถุดิบอีกตัวหนึ่งป้องกันอะไรไหมใบไหม้ เขาเรียกว่า sunburn นะฮะ sunburn ก็คือว่าวัตถุดิบบางตัวเกิดความเป็นกรดแก่ วัตถุดิบบางตัวเกิดความเป็นด่างแก่ พวกนี้ pH เนี่ยสำคัญสำหรับพืช pH 3 ถึง 4 นี่อันตรายสำหรับพืช นะฮะหรือ pH ที่เป็นด่างจัดนะฮะ8 9 10 นี่ก็ด่างจัด ฉะนั้นสาร buffer ที่จะมารวบรวมกันให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพดีจริงๆนะนี่คือความแตกต่างของ My Power Fat ที่เราเติมเต็มทุกอย่างเข้าไปในตัวสินค้าตัวนี้ ฉะนั้นจุดเด่นของเราก็คืออะไร 1. ใช้น้อย 2. การเข้าสู่ปากใบง่าย 3. ไม่ก่อให้เกิด sunburn หรือใบไหม้ ข้อ 4 มี sunblock กันแดดในตัว ฉะนั้นจุดขายเหล่านี้นะฮะเราพัฒนาแล้วเราสนับสนุนสินค้าตัวนี้ให้กลุ่ม PSK ทำตลาดแต่เพียงผู้เดียวในเมืองไทย ฉะนั้นสินค้าตัวนี้อย่างที่เรียนฮะมันมีคุณประโยชน์มาก ถ้าหากคุณมีปุ๋ยยาทุกดีทุกตัว แต่คุณขาด My Power Fat สินค้าตัวนั้นจะทำงานได้ไม่เต็มที่ การเข้าสู่ปากใบ เข้าแล้วไม่เกิดความเป็นกรดต่อปากใบ เข้าแล้วไม่ทำให้นวลไขของแว็กของพืชไม่ว่าด้านบนหรือด้านล่างปากใบ มันไม่เสียหาย ฉะนั้นคุณภาพของสินค้า ต้องลองทดสอบดู นะฮะรีบสั่งออเดอร์กันล่วงหน้าเลยครับ เพราะว่าเรามั่นใจว่าฝนนี้ ทำไม่ทันขาย นะฮะคุณประโยชน์ของสินค้าเหล่านี้ถ้าไม่มีตัวนี้การพ่นอาหารทางใบการฉีดยาฆ่าหญ้าคุมหญ้าต้องใช้คู่กันเสมอ ฉะนั้นตลาดของข้าวอีสานมีเป็นพันเป็นหมื่นแสนล้านไร่ตลาดพื้นมันสำปะหลัง ลำไยทุเรียนอ้อย มหาศาลครับสำหรับตลาดสารจับใบตัวนี้ซึ่ง ต้องใช้ ทุก 7-10 วัน นะครับฝากด้วยครับสินค้า My Power Fat ในดวงใจของทีมงาน PSK ทุกท่าน ขอบพระคุณครับผม